สวัสดีครับนี่ครับอยู่กับน้องๆทีมงานของเราครับนี่ครับหิวเข่าวเท้าไว้แล้วซุ้มนี่เอามื้อนี้ได้เมนูยังก่อนเมนูที่เขาบอกว่าง่ายแต่ผมบ่เคยเห็นครับข้าวผัดเนาะ
สวัสดีครับผม ครับผม
ข้าวผัดกุนเชียงอ้าวครั้งแรกนะครับครั้งแรกผิดพลาดยังขออภัยเด้อเอาเจ้าโอมกินอยู่บ่
กินแล้วนะหิวข้าว
มันสิเสียบ่ล่ะ
แล้ว
นะผมบ่รู้ว่าสูตรอื่นเฮ็ดจังไดนะครับวันนี้ผมก็พยายามถามน้องๆว่าเราทำแบบนี้ไหม
หอมกระเทียม
คนยัด
ครับ
มาช่วยเชฟดิ คนชิมก็คือว่ะนี่ใส่เล่นปะ
ใส่เลยครับ
อ้าวใส่นี่ก่อนเลย บางคนกันสีทอดเขาจะทอดกุนเชียงกับน้ำใช่ไหม
ครับผม
เอาน้ำนี้ยัด นี่ทั้งสี่เลยครับสูตรเท่ากับ ครั้งแรกครับหมูมัวจังน้อยเห็นว่าเจ้าโอม
แม่นดิ
ฮะ
ใครใคร
ทั้งสี่อยู่ป่ะ
ใครใคร
เดี๋ยวเนี่ยนี่มันสุกอยู่นี่
บ่
นี่ครับเห็นแบบฟ้าวๆครับมันนี่มีงานบายครับ
กินข้าวเพิ่มพลังก่อนไปเฮ็ดงาน
เดี๋ยวมาล้างก่อน ไอ อะไรต่อเรา
ไข่ครับ
ไข่ไข่มาลง ช่วยหน่อย
มาช่วย
อ่ะคุณเชียงสุกเราบ่คุณเชียงสุกเราบ่เนี่ย
สุกแล้วกุนเชียงมันสุกอยู่แล้ว
อ่ะ สุกอยู่แล้ว เอาดีๆนะกี่ฟองแล้ว
หมดเลย
ฮะ
หมดเลยไม่ไหวครับ
หมดไม่น่าไหว เอาสัก
เยอะเกิน
ถ้าหมดข้าวมันจะเละ
ห้าฟองก่อน
อะ
ถ้าใส่เยอะแล้วข้าวน้อย
ข้ามจะเละ
นี่ครับเทียแรกครับขอร้องเห็ดครับเมนูนี้พลบอลอยากกินครับ
ข้าวมันจะเละ แต่แต่แล้ว
แต่พลบอลไม่อยู่แล้ว
วันกลับไปเยี่ยมภูมิลำเนาแล้วก่อนกลับบ้าน
เออ นี่ป่ะ อย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ใช้น้ำมันอีกอยู่ป่ะ
ไปแล้วนะมัน
น้ำมันอีกด้วย หน่อย
อีกไหมครับจะ
กี่กี่ฟองแล้วเนี่ย
ห้า
ห้าพอแล้ว
พอพอพอ
พอก่อน นิดนึงเออนี่ครับ อ่าประเด็นนะครับเขาเอ็ดไข่เขาทำไข่ให้สุกก่อนเนาะ
ครับ
อืม
ใช่ไหมเอ็ดไข่ให้สุกก่อนนะครับ ผมกับเทียแรกนะครับมันเป็นเมนูที่ง่ายแต่ว่า ปกตินี่ผมไปกินอาหารตามสั่งที่ไสก็บ่เคยสั่งข้าวผัดกินจังซี่
อืม
เคยกินอยู่บ่เจ้าผม
เคยสั่งข้าวผัดมากินกับผัดกะเพรา
ฮะ อิหยังก่อน
ข้าวผัดมากินกับผัดกะเพรา
อ่าอะไรนะไอ ไข่เจียว ไข่ดาวอ่ะ
อันนี้มันสิใหม่นะ
ฮะ มันก็ท่านสุกเดี๋ยวเอาเดี๋ยวไข่สุกแป๊บนึงครับ
หอมครับ
นี่ครับไข่เริ่มสุกแล้วเอายัดเขาลงมาเนี่ย
หอมหอมเลย
ลงเยอะไหม
ครึ่งหนึ่งก็
ครึ่งเดียวพอครึ่งเดียวพอที่เหลือเก็บไว้กินต่อ โอเคป่ะ
กินกินข้าวกับข้าวผัด
เอาพอ กินป่ะ ใส่ยังก่อนดิ
ให้คนไปก่อนคนไปก่อน
น้ำมันหอยมา
คนไปก่อนพี่
ไม่ไม่ใส่ครับจ่า
หืม น้ำมันหอยไม่ใส่อ่ะ
ใช่ครับ
ใส่อะไรซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำหวานก่อน
อืม
ครั้งแรกนะครับครั้งแรก
เพิ่มสีสัน
ซีอิ๊วราม
อ่าซีอิ๊วลาม ยังอีกรสดี
รสดี
รสดีไหม
สวัสดีมา
ใส่
น้ำเรือ มันคือข้าวผัดเป็น
สอง
ข้าวผัดรถไฟเลย ฮะไม่ขี่รถไฟป่ะนี่
นะ บ่
ข้าวผัดรถไฟมันสิเฮ็ดเป็นจั่งซี้ล่ะ
เอาเขามาใส่อีกดูเขาอ่ะ
สี
เขาเยอะน้อยเด้อ
สีแหล่ๆจั่งซี้ล่ะ
เขาเขาเขา
เอามา
คนทีละคนทีละมันสิ
เดี๋ยว
มันแตก
อันนี้ครับเทียเรียกครับประสบการณ์นะครับเนี่ยผมบ่ได้ออกตัวก่อนนะครับเราไม่ใช่เชฟเฮ็ดกับข้าวบ่เก่งนะครับแต่ว่า
น้ำตาลน้ำตาล
ชอบทำน้ำตาลทานใส่
เอาลงแหน่ไฟแห้งโพด
รถไฟไหม
เอาเดี๋ยวใหม่ก่อน
ยังอีก
น้ำเกลือ
ผงชูรสใส่ปะผงชูรสอ่ะ
ใส่ครับ
น้ำเกลือ
ฮะ ผงชูรสมา
อยู่ไม่สุก
<laughs> น้ำปลาใส่ปะ
ใส่แล้วนะ
น้ำปลามา นี่ครับ แซ่บบ่แซ่บอยู่ที่เจ้าผมนี่แหละ
ฝาเขียว
ปลาเขียวใส่เบิดละ ใส่เบิดเลย
ใส่ไปเลยเหลือส่ำนี้
เพิ่นยังว่าเฮาตำบักหุ่งเค็มอยู่
โอ้ยอย่าว่าเค็มหรอนัวเลิกจ้ะ ใส่เข้ามานัวเลิกครับ
<laughs> อ่านี่ครับผงชูรส หาไม่ได้อืม
อ๋อ
ใครจะชิมเนี่ยเนี่ย
คนเดียว
นะคนเดียวมา
บีแน่บีแน่บีเขาเขามันแตกนะ
นี่ครับ นี่วะ
เออ
โอ้เสียแรกเลยครับผม
จริงๆเขาต้องผัดให้ผัดข้าวใส่ไข่ให้มันสีเหลือง
บ่ได้ มันแล้วแต่สูตรแล้วแต่สูตรเบิ่งมาหลายสูตรอยู่
เออ
<laughs>
แต่ก็สุดท้ายก็จบที่เจ้าของ
สุดท้ายจบที่เจ้าของนี่แหละเดาไป
แซ่บคือเก่า
สูตร ชิมเบิ่งดู เหมือนจ้าว่าก็บ่ทันหวานแหละ
คนให้มันแตกแหน่มันสิบีแหน่เขา
เอา ซอยแน่ซอยแน่ เอ้ย
เดี๋ยวเขาสิว่ามานั่งกินซื่อๆ
เออเดี๋ยวมันนั่งกินซื่อๆนี่ครับให้เจ้าอมซอย
หวานครับ
ฮะ
ขาดเค็มครับ
ขาดเค็ม
เราลืมใส่น้ำปลาหรือเปล่าครับ
น้ำปลาใส่แล้วนิดนึง
ใส่แล้วน้ำปลา
นี่แหละ อ๋อ
อ๋อ
โอเคครับ
โอเคละ
อันนี้ใส่อีกบ่
เนี่ยครับ
สีฮะโอ้ย
แหน่บีเขาให้มันแตกแหน่
บ่คือแท้เนาะ
ไม่หวานแล้ว
บีเขาให้มันแตกแหน่
<laughs> นี่
ขาดเค็มอย่างเดียวครับ
ขาดเค็มอย่างเดียว
ได้แล้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหน
อ่าจะอมชิมนี่ครับ ข้าวผัดครั้งแรกครับครั้งแรกในชีวิตเลยเด้อครับนี่ เป็นยังไง ขาดยัง คือชิมดู
แซ่บแล้ว
เออ
แซ่บแล้ว
ยัดชิมดิ มันต้องชิมทุกคนแหละ
เอานี่นี่
เป็นยังไง เอาเลยนะ
แซ่บแล้วนี่
เดี๋ยวด้วยผักเลยครับ
เอาเอานั่นผักผักใส่
ผักผัก
ผักใส่วันนี้นี่ครับตอนตอนสุดท้ายครับ โรย
เออเพิ่มสีสัน
เปลี่ยนสีสันหอมหอมสิหอม ต้นหอมผักชีครับผม
ใส่เบิดเลยบ่
โอ้ ขันย้อนเชฟเพิ่นเฮ็ดมือละลายกระทะดีนะ นะ ครับผม ขันย้อนบ่ขันย้อนเชฟเพิ่นเฮ็ด ก็สิกลัวได้เนี่ยบ่ธรรมดาเนี่ยนี่
ครับเฮ็ดมันนี้หลายก็ได้เฮ็ดหน่อย
เออ ฮะ
เฮ็ดหน่อย
บ่แบบเนี่ยมันเจ็บมือเนี่ย
โอ้
เข้าใจใช่ป่ะ
อืม
ฮะจาซิมดู
จ้าซิมอีกแล้วบ่
จาซิมจาสักจาสักบ่แม่นจาโอม
อ๋อเดี๋ยวจะเอา
อืม
หืม
เอ๊ะจ้าครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ
เมนูง่ายๆ
ข้าวผัดกุนเชียงเมนูง่ายๆครับแต่ว่า ครั้งแรกผมเพิ่งกันครับ ผิดพลาดตรงไหนขออภัยครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ